คิดยังไงถึงลำ
อืม
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเห็นมีคนจ้าง ให้ค่าตัวตั้งหมื่นหนึ่งไม่คือไม่รับนะคะ
เพราะว่าลำอ่าอะไรนะลำ
ย้อนแสง
เข้าสู่ช่องแดง ชาแนลนะครับ
ลำอวยพรลำ
มาดูอ่าความในใจของช่างตั้ม
อันนี้ห้ามกินเด้อนี่พร
เอ่อขอพร
นะครับเนาะ
ถวายพระ
นะครับ จากองค์ปู่ปริจิตรนะครับ
อ่า
ถวายพระ
ขอพรให้
ต้องไปไหว้พระจะได้ประเคนเหรอ
ก็ต้องเอาไปพากินไง
องค์ปู่ปริ
กินหรือยัง
องค์ปู่
ยัง ใครจะไปกินเหรอปะทอ
ปู่ปฏิจิตแล้วก็ปู่
ไม่เคยจะไปประเคนเห
มันโดนน้ำ
มาย่า
รอ
ฝนแล้ว
คูณ
อ่า
น่ะ
เนาะขอให้ใครอ่ะ ขอให้
FC นะครับ อยู่ดีมีแฮงนะครับ
ให้ FD
อืม
เออ
FC นะคะ
หือ
อยู่ดีมีแหงเนาะใน
เออร่ำรวยเงิน
นะ
ในวันคล้ายวันเกิดเนาะ
ทองนะครับเออครับในวันคล้ายวันเกิดนะครับ
นะคะ
พูดแบบ
ก็เป็นปรากฏการณ์ที่
แบบนี้นะ
ครับ
อื้อหือเราแต่ละคนทึ่งกันมากอะเนาะพี่แดงเป็นไง
อ่า โอ้โห
เปียกทั้งหัว
พี่แดงคิดว่าไง คิดว่าคิดว่าจะเห็นภาพ
ก็ทึ่ง
เอ้ยเมื่อ
นี้ไหม
ไม่เคย
ก่อนเขาเขา
อ่าไม่เคยอ่า
ถ้าพูเป็นไง
เขาจะจ้างเขาเออ
วันแรกเนาะ
เขาจะจ้างบ่ได้เอาหูตรงเลยแต่เก่าไม่ได้เอาสนใจด้วย
อ่า ผมยังตก
ไม่ได้สนใจ
ผมยังตกใจบอกช่างตั้มจะมาลำอ่า
นะ
ใครจะจ้างเป็นหมื่นเป็นพันเป็นนั่นก็ไม่ได้สนไม่สน
ก็ไม่เอาอยู่แล้วใช่ไหมนะอ่าใช่ไหม
ไม่สนนะคะวันนี้ถือว่าเป็นวันพิเศษจริง
อ่าฮะใช่ใช่
ๆนะคะ รำให้บุคคลพิเศษจริง ๆ นะคะ
อ่า
วันนี้นะคะ
ใช่
ก็อ่าขอให้
ก็ขอให้คุณแม่นะครับ จงอ่าสุขภาพ
ค่ะ
เงินเอ่อเงินทองไม่เงินทองไม่สำคัญนะครับ
แข็งแรงนะครับเนาะ อ่าเนาะ
ขอให้สุขภาพเนาะ
แต่
อืม
สุขภาพดีนะคะ
แต่ลำอะไข่กันวะ
สุขภาพดี
ถ้า
มีความ
สุขภาพแข็ง
สุขภาพ
สุข
แรง
สุขภาพเราดีนะครับเอ่อก็เหมือนถูก
อ่า
ไหว้ขึ้นนะพรุ่งนี้วันพระ
เอ่อ รางวัลน่ะรางวัลใหญ่นะครับ
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะแต่ไม่ละ
แม่พี่ยอดลำยังไง
อือ
ไม่เกี่ยวกับ
เหรอแม่
หือ
เงินทองนะครับ
เช้าไหว้พระ
อ่า
เอ่อคุณจะหาได้มาเยอะก็มันไม่มีความหมายถ้าคุณเป็นโรคเป็นภัยนะ
อืม ครับ อ่า ถูกต้อง
เออใช่ไหมพี่แดง
ใช่
ถ้าคุณหาตังค์มาเยอะ
คือ ร่ำรวยเงินทองแต่นั่งรถเข็นเนี่ยคงจะไม่ใช่ใช่ไหม
ๆเออนะไม่ไม่ได้ถ้าเป็นโรคเป็นภัยมันมัน
อ่า
ก็ปูมายาคูนะคะ
มันไม่มีความสุขพี่แดง
ไม่มีไม่มี
ก็
ไม่มีความสุขคุณจะหาดังมาเยอะ
ใช่ใช่อ่า
นะคะ เพราะว่าได้
เท่าไหร่ก็
อ่าไม่มีความสุข
ไม่มีความสุขถ้าคุณ
อ่า
คือ
มีโรคมีภัยนะ
มา นะคะว่าจะไหว้
สู้ไม่มีซะดีกว่าสุขภาพแข็งแรง
อ่าใช่อยู่แบบคนจนแต่ว่าร่างกายแข็งแรงใช่ไหมอ่า
ครับ ร่างกายแข็งแรง เงินที่คุณหาบ้านหามาได้นั่นแหละเอาจะเอาไปรักษาตัวเองมันก็มีความสุข
นี่
เดี๋ยวมานะ
ใช่อ่ะ
เมื่อเป็นโรคเป็นภัยเนาะพี่แดง
เอากระเป๋าตังค์ก่อน
อ๋อนี่นะครับ
เงินทองไม่สำคัญหรอกครับ
ใช่ อ่า
เป็นชุดบอก
ก็
เป็นชุดเหรอ
ลำ
เออ
วันแรก
เต้นแล้ว
ไม่เคยคิดว่าอยากจะลำนะพี่แดงนะเออ
อ่า ไม่เคยคิดเนาะแต่เป็นนิมิตหมายอันดีเลยล่ะเนาะ
ขอไปเปลี่ยนชุดก่อนเด้อ ไม่ได้รำแล้วใช่ไหม
วันนี้โอ้ฝน
ไม่ได้รำ
อ่า
ตกนะ
ฝนตกนะลำจน
ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
เออฟ้ารั่วเลยวันนี้ช่างตั้มลำ
ฝนตกเลยเนาะ
เออน้ำท่วมกกอกพี่น้อง
อ่า
น้ำแบบ
โอ้โ
เออ
กินได้ไหมน้ำแดงอ่ะ
ห
กินได้แล้วแต่
อึ่งออกอ่ะ เอาง่ายๆเนาะอึ่งออกอ่ะ
เอออึ่งออกเอาจน
เนาะ
น้ำจะท่วมกกอกแล้วช่างตั้มลำวันนี้
อ่า น้ำท่วมแน่นอนเลย
อืม
อือหือ
ฝนตกแรงมากนะครับ วันนี้ถือว่าแรงกว่าทุกวันนะ
นี่นะ
ตกนานด้วย
แรงนานด้วย ตกมาสองสามชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออ ครับ สองสามชั่วโมงแล้ว
อ่า
ตกโอ้ยเหมือน
หนักมาก ฟ้ารั่วเลยอะ
เม็ดเม็ดใหญ่มากตก
อ่า
แรง ถือว่าแรงอยู่นะ
ตกหนักมากหนักมาก
ชอบยุงเลย
อือหือ
เดี๋ยวไปล้างขาล้างแข้งก่อนนะเข้า
เจียบก็ตามแบบเข้าไว้
ช่างตั้มรำวันนี้ตื่นเต้นไหมช่างตั้ม
ฮะ
อ๋อ
อะไรนะ
รำวันนี้ตื่นเต้นไหม
โอ้ก็ตื่นเต้นแล้วมันคงคนไม่เคยเนาะใช่ไหมพี่แดงเนาะ
อืม ผมว่าผมร้องเพลงดีกว่านะเอาง่ายๆอ่า
เออเหมือน เหมือนเราไม่เออ
มันมันไม่ถนัด
เหมือนเราไม่เอ่อคุ้นชินอะไรสถานที่
อะ ถูก ไม่ไม่คุ้นชินมันไม่เหมือนไปเต้นหมอลำหน้าฮานใช่ไหมล่ะอ่ะอย่างนั้นมันไม่มีปัญหาอะไรก็ได้
เราไม่เคยนะ ครับ เออ มันไม่เกี่ยวกับท่าด้วยเออแต่หน้าห้านมันก็มีดนตรีเข้ามานะ
เออ ใช่ไหม อ่ะอันนั้นมัน อันนั้นมันมัน อ่าจังหวะมันให้อันนั้นแหละเออ
เออมันมัน
อันนี้ลำเพื่อความสวยงามเออ
ดนตรีเออดนตรีมันคนละอย่างแล้วก็
ลำเรียบร้อยเนาะ
อันนี้รำมันต้องเรียบร้อยอะไรด้วย
เออต้องพร้อม
ปลาหมึกกิน
ประมาณนั้นพร้อมเพรียง
ครับนั่นแหละ ครับมันคนละอย่างกันมัน
มันคนละรูปแบบเนาะ
เออไม่ใช่
เออมันไม่เหมือนกันเออ
ไม่ใช่เต้นหน้าห้านเอาเพื่อความมัน
เออตาห้าในใครก็ได้
เออ
คนละสไตล์ไปใส่ก็ไม่มีปัญหา
ครับ
อันนั้นน่ะ เออ
เราไม่เน้นท่านะ
นะ
เราเน้นความตั้งใจ
เออ
ตา
อันนี้ก็ไม่ไม่เป็นไม่เคยเนาะพี่แดง
อ๋อไม่เคยไม่เคยผมผม
ครับ ครั้งแรก
ไม่เคย
สวัสดีทุกท่านนะคะ
คือสิ่งที่เราไม่ชำนาญ
ครับ
ให้เรามาทำงานก่อสร้างเนี่ยมันยังโอเคกว่านะ
เออ เออทำงานก่อสร้างดีกว่า
เห็นไหม เออ มันถนัดกว่ากัน
ทำงานทำบ้านทำอะไรดีกว่า
อ่า
มันถนัดคนละอย่าง
มันคนละอย่างคนละอย่าง คนละรูปแบบ
ให้เขามาทำเหมือนผมก็ทำไม่เป็น
อืมใช่
เออใช่ไหมมันคนละสายงานคนละอาชีพ
ไม่อ่า
ใช่
คนละสายงาน ใช่ถูกต้อง
ครับ
อ่าไม่ไม่ถนัดในด้านนี้เลยล่ะอ่าไม่ถนัดนะ
ไม่ถนัด
แต่ก็ทำนะครับเนาะเพื่ออ่ะ
ไม่ เพื่อ
คุณ
อ่าเพื่อรำอันนั้นแหละให้
อ่า
FC นะครับ FC
ให้ FC นะครับเนาะก็ก็ขออวยพรให้คุณแม่นะครับจงมีแต่ความสุขนะครับเนาะ
ครับอยู่ว่าอยู่ดีมีแฮงนะครับอยู่ดีมีแฮงครับ
ให้
คิดสิ่งใดก็เอ่อสมสมกับความมุ่งมั่นปรารถนาและเออขอให้
สุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะ มา อืม
ขอให้ FC นะครับอยู่ดีมีสุข
ขอให้อยู่อยู่ อ่า อยู่เป็นมิ่งขวัญกับเกี่ยวกับแอดมินทุกๆ
ช่องป่วนนะคะช่องป่วนนะคะ
คนเนาะครับอ่าแอดมินหรือว่าช่องช่อง
มีคนมาป่วนนะ
YouTube
โอ้ยลำซื่อๆก็มาป่วนบ่ได้นี่โพด
นะ เออ
ลามจะ
อยู่เนาะ
ทริปมาป่วนจ้า
โอ้อันนี้ก็เตะมันออกก็
อย่างนี้ เวสเบเบนี้เหรอ เบนิเบนิ
อืม
อืม
นี่นะครับ FC ก็
นี่นะครับขอบคุณนี้
มีเป็ดก็
อ่า
ดูลำนะครับครั้งแรกของช่างตั้มนะครับ
มานะคะวันศิลเนี่ยจะเสียเนาะมืออนกับวันศิลใหญ่
เอาให้
ในวัน
เนาะ
เอามาเขามาที่
นี้นะ
อืม
เขาปล่อยเป็ดเด้
หลุมใด เขาฝังเขาฝังบ่ดีบอกออก
อืม
จ้า
มาจากหลุมใดหั่น
ออกมาจากหลุมใจกับบลูนะ มา มา มาสาบแช่งเราด้วยนะ
เป็นป่วนสายป่วนนะครับสาย
เออฝังบ่ดี
อ่านี่
ป่วน
บ่เดี๋ยวฝังให้ใหม่เด้นี่
นะครับเนาะ FC
จ้า
อืม
แต่มันจะเลยก่อนเนาะ
ขอบคุณนะคะ
รสชาติแต่มันจะเลย
พี่วิไอจัดการแล้วขอบพระคุณนะคะพี่วิไอ
อืม
ก็ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงโรคภัยไม่มีนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับรวยๆ
นี่ไง
หนึ่ง
ขึ้นตลอดนะฮะ
ผู้อยากเขาพูดได้
นะครับขอบคุณมากครับผมเนาะ
รวยแล้วก็ให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับเออ
ใช่นะครับ
อ่าอืม
แมวนี่คืออะไรกันเนี่ย
ครับโอ้หมวกสวยนะ FC
ไปใส่อีแม่
ไอ้เจ้าเด้อคำ
ฝนตกคนบอก
นี่นะครับ FC
คำขอแล้วก็คำที่เอ่อสาบแช่งมาขอให้กลับย้อนกลับย้อนกลับไป
ยกไปเลยยกไปเลย
ก็
หาคุณ
รับไปเลย
FC นะครับนี่ก็
นะคะ เราทำในสิ่งดีๆนะคะ เราเป็นเราลำแค่เราลำเฉยๆนะ
อ่า
เราไม่ได้ไปฆ่าคนนะคะ ถึงต้องสาบแช่งขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะอืม
อ๋อ
ให้มันกลับไปหาตัวเขาเลย
ขอให้กลับย้อนกลับไปหาตัวเขา
จ้ะ
นั่นแหละความคิดมันอุตริ
นะคะ
ความคิดมันบ้า
คนนะโอ้
ค่ะ
มันโรคจิต
อา
บ้า
โอ้โฮ
ต่อเดือนนะ
พซ.
ค่ะคุณแม่อุไรวันนะคะช่างตั้มรูปหล่อจังเลยนะคะวันเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะ
อา อา
คุณแม่อุไรวัน
อืม
ถ้าแม่แม่ความที่ไม่ดีมานะไม่ต้องดูเลยดูแล้ว
สิวง่ายบล็อกเลยนะจ๊ะ
เออ ไม่ต้องดูหรอก
หนูรายงานไปแล้ว ค่ะขอบพระคุณนะคะ
นิสัยไม่ดีไม่ต้องดูหรอก
อืม
คุณลาวันนะคะขอบคุณค่ะคุณ
โดนสายสวนโดนนะครับโดนนะครับ
CX นะคะขอบพระคุณ
แต่ทั่ว
กินไปกี่รอบแล้วมาม่าเนี่ย
334 ท่านนะคะแล้วก็
น้ำมันมีหรือเปล่ารู้เอาดูน้ำใส่ด้วยเด้อเติม
นี่นะครับบรรยากาศนะครับเนาะหลัง
1,536
มา
จากรำเสร็จแล้ว
ไลค์นะคะขอบพระคุณ
เติมเมื่อวาน
เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
มันไปถึงไหนแล้วดู
นะครับนะ FC
ที่จะไปถวายนะฮะ
ดิอย่าเพิ่งเสียบมีน้ำหรือเปล่า
นี่นะครับ
มันฝนตกนะฮะก็ถวายไม่ได้นะ
ใช่ค่ะคุณปนัดดาเนาะ
อา
FC
อุ้ยเราทำสิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมง่คลนะ
พรุ่งนี้ก่อน อา วันหยุดนะครับพรุ่งนี้เช้าเนาะ
ไม่ไม่คิดว่าจะมีมีเอ่อข้อความแบบนี้เข้ามาในช่องนะคะ
พรุ่งนี้เป็นวันพระใหญ่ใช่ไหมพี่แดงพรุ่งนี้เป็นวันพระใช่ไหม
โอ้ขนาดลำซื่อๆได้นี่ก็ยังนั่นเนาะ
หือ
พรุ่งนี้เป็นวันพระ
ก็พูด
อืม
ใช่ไหม
แล้วมึงนี่เนาะ
ใช่
อ่าพรุ่งนี้เราก็
วันพระนะ
จะเอาผลไม้หลากมากเก้าชนิดนะครับ ไปถวายกับศาลปู่เนาะ
ไม่ใช่ ยังไม่ไปเขาจะไหว้
อืม
ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้นั่นแหละอ่านั่นแหละ
พรุ่งนี้มันฝนตกมันเข้าไม่ได้เลย
เข้า
อ่า
สารปู่มาย่าคูณนะ
มันก็
มันจะมีอีกสำรับหนึ่งนะคะ ตัวนี้ก็
อ่า
นี่ไง
คือเอ่อ
ใช่ ๆอัน
ปู่
ไหว้พ่อ
นี้ก็รออยู่แล้วเนาะ
เอ่อไอ้นี่คือไหว้พ่อปู่ปริจิตรเนาะ
อ่า
ก็อ่าลามาเรียบเรียบร้อยแล้ว
อันนี้อันนี้เขา
อันนี้ส่วนนี้ก็
อืม
ตัวนี้ส่วนนี้คือไหว้พรุ่งนี้เพราะ
คือจะไหว้พรุ่งนี้เช้านะครับ
อืม
ว่า
ฝนตกมัน
อ่าเป็นวันพระใหญ่
ลงไม่ได้
อ่าเป็นวันพระใหญ่
เราเคยให้สัจจะตอนที่ตั้งศาลว่าเราจะเอ่อไหว้มีการไหว้ทุกวันพระใหญ่ เราก็ทำตามสัจจะนะคะ
อ่าฮะ
อืมดีแล้ว
คือ กับพราหมณ์พราหมณ์ที่เข้ามาตั้งศาล
อ่าฮะ
ก็ให้สัจจะกับปูมายะคูณไปว่า
ๆอืม
เราจะไหว้ทุกวันพระใหญ่เนาะอืมก็เดือนหนึ่งก็ประมาณสองครั้ง
อืม
ถ้าไม่งั้นก็สามเต็มที่ก็สามสามครั้งนี่แหละค่ะ
โอ้ย
อันนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่
นะ
เดือนหนึ่งประมาณ
ตัวนี้
2 ครั้ง ถ้าเป็นพระ 15 ค่ำนะ
อันนี้
ใช่ต้อง
มันเป็นเดือนหงายกับเดือนมืด
ใช่ เป็นสิบห้าค่ำ
จะมีอ่า 15 ค่ำ
มันเหนียว
แต่แปดค่ำเราไม่ไหว้เราก็ว่าเราไหว้แค่สิบห้าค่ำ
ก็ อ่า ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อันนั้นพระเล็ก อา ใช่
ค่ะ
พระเล็ก
อืมครับ
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าได้แล้ว
รอนะครับ FC รอชมนะครับพรุ่งนี้เนาะอ่าเราก็จะถวายกันนะครับเนาะพรุ่งนี้
อะนี่นะครับนะ FC ก็ก็คลิปนี้ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแดงชาแนลด้วยนะครับขอบพระคุณ
ตื่น
พรุ่งนี้
มากนะ
แต่เช้าไป
เช้า
ครับ